วันนี้มาวิเคราะห์ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกหน่อยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้ก็มาวิเคราะห์การปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมเนื่องด้วยนะ นายกรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มีการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่ สภานะครับผมพูดง่ายๆก็คือมีการจัดการแข่งขันนะ เพราะว่านายกสมาคม นกกรงหัวจุก เขาไปจัดเตรียมสถานที่แล้วนะครับผมวันนี้ก็เลย มาพูดถึงการวิเคราะห์ ว่าความเป็นไปได้นะมันจะไปใน ทิศทางไหนนะครับผมก็มาฟังในคลิปนี้นะ ขั้นแรกเลยนะครับผมทิศทางนะจะไปในทิศทางที่ปลดล็อกแน่นอนนะครับผมเพราะว่า จะเอียงมาทางนี้แล้วนะครับผม น้ำหนักมันมาทางที่ว่านกกรงหัวจุกจะได้ปลดล็อกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเลยนะครับผมเพราะว่า นายกเขาเห็นใจนะ พูดง่ายๆว่าเห็นอกเห็นใจนะครับผม แล้วก็วันแข่งขันนะมี FC ทักมาบอกนะครับผมว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าประกาศปลดวันนั้นผมก็ขอหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเลยนะครับผม ว่ามันค่อนข้างเป็นไปได้สูงแล้วนะครับผม เนื่องด้วยนะ นายกให้จัดถึง สภาเพื่อนๆลองคิดดู จะมีอะไรมันยากกว่านี้ไปอีกไหม ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีนกกรงหัวจุกหลายตัวเลยนะที่ทราบมาตอนนี้ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม FC ในช่องหลายคนนะที่บอกว่า จะไปช่วย จะพานกไปเข่งไปเที่ยวอะไรประมาณนั้น ก็ทักมาบอกนะว่า ผมไปด้วยไหมผมก็ไปไม่ได้นะครับผมมันไกลนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขา มีจัดการแข่งขันนะถ้าใครอยู่บริเวณใกล้เคียงก็ ไปร่วมไปชมก็ได้นะครับผมไม่พานกไปเราก็ไปร่วมเชียร์ เดี๋ยวจะมีนกดังนกอะไรไปแน่นอนนะใครเป็น FC ตัวไหนก็ตามไปเชียร์กันได้นะครับผมแล้วก็ถ้า พอประกาศปลดล็อกวันนั้นนะเพื่อนๆอาจจะได้เฮกันในตอนแข่งขันนกกรงหัวจุกนะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับผมว่า เขาจัดแข่งนกกรงหัวจุกใช่ไหม มีราวมีสนาม อาจจะมีคนมาเปิด มาจัดในสภาใช่ไหมอาจจะมีคนมาเปิดหรือว่านายกมาเปิดนะครับผมกล่าวพิธีอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพื่อ เป็นสิริมงคลกับคนเก่งนกกรงหัวจุกคือเขาอนุมัติอนุญาตให้มาเก่งได้ในวันนั้นแล้ว เพื่อนๆลองคิดดูว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้นะในการปลดล็อกอาจจะประกาศวันนั้นเลยก็ได้นะครับผมอาจจะได้เฮเลยก็ได้นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรตายตัวที่ไม่แน่นอนนะครับผม ที่หลายๆคนบอกว่าไม่ปลดไม่ปลดเมื่อก่อนเยอะมากนะตอนนี้ไม่ใช่เลยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันแล้วนะว่าอาจจะมี การปลดล็อกนกกรงหัวจุกในอีกวันข้างหน้านี้นะครับผม คนนะครับผมที่บอกผมว่าถ้าปลดล็อกแล้ว จะปล่อยนกก็ปล่อยกันได้นะครับผมอย่างน้อยคุณปล่อยคนละตัว30คน30ตัวก็มีนกเพิ่มขึ้นในธรรมชาติ30ตัวแล้วนะครับผม ก็ปล่อยได้นะครับผมบอกแล้วก็ปล่อยกันได้นะครับผม แล้วมาต่อนะครับผม มาวิเคราะห์กันต่อนะว่าการปลดล็อกครั้งนี้นะ จะปลดได้หรือไม่ได้อย่างไร พูดง่ายๆนะมาในทางที่ได้ดีกว่าผมคิดว่าได้นะครับผม เพราะว่าไม่ปลดก็ไม่เห็นว่านกตามธรรมชาติจะเกิดขึ้นอีกเยอะมากมาย ประมาณนี้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะเราจะได้ถือนกไปบ้านเพื่อนบางครั้งเราเอานกไปซ้อม ใช่ไหม ไปซ้อมบ้านเพื่อนเราจะได้ไม่ต้องกังวลกลัวนะครับผมว่าจะโดนจับไหม เรา มีคนบอกผมนะมันก็จะเหมือนเป็นปลาเลยนะครับผมคือเราสามารถซื้อขายได้กันปกติเลยนะครับผมจับเฉพาะในป่า อันนี้ก็สบายใจได้ทีนี้ จะหมดปัญหานะครับผมที่ว่าถือนกแล้วกลัวอะไรแบบนี้นะ เราจะได้หิ้วนกไปเที่ยวบ้านเพื่อนกันอย่าง สนุกและอีกอย่างหนึ่งไปไหนมาไหนอาจจะเอานกเลขกันได้นะเลขลูกเรา เหมือนที่คนบอกเขามีเราเขาตัวนี้ เจ้าสิงโตเก่งมีลูกหลานเก่งเขาก็เลขไปมาไปมาไปมานะครับผมมันก็ ประมาณนี้นะครับผม เมื่อของดีเขาบอกว่านี่เขามีอยู่ตัวหนึ่งพิษณุโลกของดีนะครับผมเอามาฝากไปมาไปมานะครับผม มันก็เป็นเสมือนของฝากที่ดีขึ้นชื่อนะครับผมแล้วก็ ยิ่ง นกที่ว่าเก่งๆนะครับผม มักจะอยู่ใน ที่ที่เดิมเหมือนเพื่อนๆเคยไปเอามาแล้วนะชุดไหนเก่งส่วนมากมันจะเก่งเกือบยกชุดนะครับผม จะเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะแล้วก็ ขออีกอย่างหนึ่งนะใครไปบ้างนะวันที่ว่า นกกรงหัวจุกเขาเก่งก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมหรือว่าใครไม่ได้ไปแต่ ส่งกำลังใจให้กับ สมาคมนกกรงหัวจุกที่เขาไปจัดการแข่งขัน เพื่อมีโอกาสในการปลดล็อกก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม1คอมเมนต์ผมถือว่าเป็นแรง เป็นกำลังนะครับผมให้ พี่ๆนาๆนะครับผมเขาน้องๆเขาไปต่อสู้นะครับผมเพื่อที่จะปลดล็อกเขาจะได้มีกำลังใจนะเหมือนเขาเปิดเข้ามาอ่านนะครับผมเขาก็จะได้เห็นว่า มันมีอยู่ช่องนะ ที่ว่า FC ในช่องเขาคอมเมนต์กันให้ปลดล็อกนกกรงหัวจุก วันไหนปลดนะครับเขาจะกลับมาดูคลิปเก่าๆนะครับผมและคอมเมนต์เก่าๆว่านี่นะ มันมี กลุ่มนี้นะครับผมที่ต่อสู้จะให้นกกรงหัวจุก ปลดล็อกนะครับผมคือกลุ่มนี้นะครับผม อาจจะเป็น กลุ่มหนึ่งนะที่ว่าเขาอาจจะบอกว่า มีการรณรงค์นะครับผมที่ว่าจะให้นกกรงหัวจุกปลดล็อกแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนๆก็ อาจจะมีชื่อเสียงได้อาจจะดังได้นะครับผมบางครั้งนะ เพราะว่าการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะเป็นที่จับตา ทั่วประเทศทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมไม่ใช่แค่ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานไม่ใช่นะครับผม เขาเรียกว่าทั่วประเทศ แล้วก็ตีเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างมูลค่านำเงินเข้าสู่ประเทศไทยได้เป็นล้านๆนะครับผม เพราะว่านกมันไม่ใช่ถูกๆนะครับผมนกกรงหัวจุก ยิ่งประเทศไทยตอนนี้นะ ผสมนกแฟนซีได้ โอ้โหเยอะมากผมกล้าบอกนะตอนนี้นะ ในอาเซียนก็ ผมว่าในอาเซียนก็ไทยไม่เป็นรองใครนะครับผมนกแฟนซีนะ มีฟาร์มตอนนี้ในประเทศไทยเยอะมากนะครับผมที่ผสมนกแฟนซีเก่งๆแล้วก็ ประเทศไทยนี่เลยครับผมเก่งผมบอกเลยนะครับผมว่านกแฟนซีประเทศไทยนี่คือ หัวหัวเลยนะครับผมแต่ละคนผสมมาได้ สวยๆมากยิ่งตอนนี้มีทั้งโททบ มีทั้งโอวัลตินเพื่อนๆลองคิดดูนะครับผมบอกแล้วนะ ถึงปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ไม่หายไปจากประเทศเรานะ คนไทยเก่งเพื่อนๆเชื่อผมแต่การผสมพันธุ์นกกรงหัวจุกยากแต่เขาทำกันได้ ผมก็ขอจบคลิปปลดล็อกนกกรงหัวจุกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีคลิปมาให้ความรู้เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ